สวัสดีครับพบกับตาฮงพระเครื่องอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็นำ ชุดของหลวงพ่อเงินมาฝากกันนะครับ ที่เห็นนี้คือหลวงพ่อเงินทั้งหมดเลยนะครับ ที่ทางตาฮงพระเครื่องได้นำมา ให้ชมกันนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบหลวงพ่อเงินนะครับ ก็ อยากจะสะสมนะครับ ก็ติดต่อมาใต้คลิปนี้ได้เลยครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เป็นเซียนพระนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์หรือแนะนำทาง ตาฮงพระเครื่องได้เลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูทีละองค์นะครับ องค์แรกนะ นี่ ดู ชัดๆด้านหลัง โอ้ลายสวยจัง ลายสบง
ก้น ทั้งตูดด้วย ให้ดู
ในด้านตูด
ก้นให้เห็นชัด
มาด้านก้นชัดไหมครับ นี่ชัดเนาะมีมันใกล้โอเค อันนี้คือองค์แรกผ่านไป องค์ที่สอง ด้านหน้า ด้านข้าง ยังจะมีสีที่เป็นสี เขียวๆอยู่เนาะ เขียวอยู่ อันนี้ด้าน ฐานนะครับ ฐาน โอเค ลองดูองค์ที่สาม องค์นี้เงาจัง
ดำตรงนี้
นี่ฐาน
ที่ว่าถามนะ พระอะไรเนี่ยที่ถามมา
เนี่ยอ๋อ โอเค นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบเนาะที่ชอบสะสมหลวงพ่อเงินวันนี้ทางตาฮงพระเครื่องก็นำมาให้ชมกัน เป็นแบบเป็นเซตเลยนะครับองค์ที่สี่นะครับเดี๋ยวดูองค์นี้นะ โอ้นี่ชัดจริงสบงสวยจัง การขึ้นรูปหล่อการปั้นสวยเนาะ
ปั้นซองหลวงบวก
ด้านข้าง และอันนี้คือบริเวณฐานเนาะก้น นี่ โอ้ชัดเดี๋ยวองค์นี้ไหมสวยจัง อันนี้ก็หลวงพ่อเงินเหมือนกัน
เนื้อดิน
อันนี้เนื้อดินตาฮงบอกว่าเนื้อดิน นี่
เก่า ดำนะนานที
เราดูนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบ หลวงพ่อเงินนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาทักทายกันได้เลยนะครับ แนะนำคอมเมนต์หรือว่าสนใจ เช่าบูชาก็แนะนำกันเข้ามาใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ อันนี้ก็หลวงพ่อเงินเหมือนกัน องค์สุดท้ายนี่หลวงพ่อเงินไม่ดู ต้องบอกว่าตอนนี้ลักษณะหลวงพ่อเงินลักษณะแบบนี้นะครับเป็นรูปหล่อแบบนี้นะกำลังได้รับความนิยมกันเนาะ ผมเห็นหลายๆเซียนพระก็สะสมไว้กันเยอะนะครับ อันนี้ตาฮงแกก็เอามาให้ชมกัน
พระไม่ได้ขัดไม่ได้แต่งไม่ได้ล้างหาแล้วก็ปล่อยไปตามเรื่องตามหลัง
<laughs> โอเคจะมีสีแบบสีเขียวอยู่โอ้อันนี้คือชุดของ หลวงพ่อเงินที่ทางตาฮงมาให้เราชมกันนะครับ นะครับอย่าลืมฝากกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ช่องตาฮงพระเครื่องนะครับแชร์กันไปเยอะๆนะครับเผื่อ พี่ๆคนไหนที่เขา ชอบ สะสมพระเครื่องนะครับก็สามารถมาชม ที่บ้านตาฮงได้นะครับถ้าเกิดใครติดต่อสนใจนะครับก็อย่าลืมทักทายกันเข้ามานะครับ วันนี้ตาฮงพระเครื่องต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ